สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าจะทำยังไงให้ไอ้น้องโลลิเนี่ยนะมันฮิวแรงนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาไปลงแบบอย่างกิวออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะ เป็นตัวหนึ่งที่เรา พกได้บ่อยๆในตัวโลลิหรือลาเลกาเนี่ยนะครับเวลาไปตีเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เจอแต่ตัวโหดๆนะครับเนาะก็นะครับเรามาดูก่อนตัวดูที่ตัวมันก่อนแล้วกันนะครับจริงๆแล้วนะครับบอกเลยว่าถ้าตัวมันน่ะการจะฮิวแรงไม่ฮิวแรงนะครับเรามาดูนะครับดูตรงถามว่าอ่ะท่าฮิวก็คือท่านี้ใช่ไหมครับท่าสวดศักดิ์สิทธิ์คือท่าแรกที่มีอักษรฮิวนะครับแล้วลองมาดูค่าพลังฮะนะดูค่าพลังเนี่ยนะครับเราจะพบว่านะ มันจะมีคำว่าบูรักษาอยู่นะครับนะมีคำว่าบูรักษาอยู่นะครับ28นะครับจุด นะฮะ อะไรนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง 28.2 ใช่ไหมทีนี้เนี่ยของผมพอดียังไม่เลื่อนขั้นพอดีนะครับก็เดี๋ยวมาเลื่อนให้ดูนะครับว่าพอเลื่อนแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะบูรักษามันจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับเรามาเลื่อนเลยจากผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ช่ำชอง โคตรน่าเกลียดเลยปึ๊บ ดูสิแรงขึ้นไหม 28.2 เท่าเดิมนะครับ บูรักษา 28.2 เท่าเดิมคือมันไม่ได้ต่างกันนะครับนะก็คือเท่าเดิมเมื่อกี้เลยดังนั้นตัวของการอัพขั้นเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้นะครับตัวของการบูตเนี่ยมันแรงขึ้นนะครับเนาะดังนั้นแล้วมันมาจากอะไรบ้างนะครับ Illusion ทองมีไหมไม่มีนะครับพลังชีวิตพลังป้องกันต้านทุกเอฟเฟกต์สุดยอดเกราะนะครับนะ ดังนั้นนะครับส่วนของการ boost แรงนะครับจริงๆแล้วอยู่ตรงอีเทอร์นั่นเองนะครับซึ่งก็ <laughs> มีอยู่อันเดียวก็คือ boost รักษาอันนี้นะครับจะเป็นเอฟเฟกต์สถานะอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนโจมตีเนี่ยมันก็ไม่มีอ่ะดูดิ อะไรเนี่ยมีโล่หนามมั้งที่มันพอจะ แบบ เอาไปเกี่ยวเอาไปใช้ได้นะครับที่เป็นตัวของโรลีเพราะว่าอันอื่นมันแบบโจมตีอ่ะมันก็ไม่ขนาดนั้นเราไม่ได้หวังพลังโจมตีจากโรลีนะครับดังนั้นนะครับการอัพนะครับก็คือคุณมาอัพอีเทอร์เอาเลยนะครับ boost รักษาเนี่ยมีอยู่อันเดียวส่วนอันอื่นเนี่ย เห็นไหมว่ามันแบบ boost damage ตึง boost damage อะไรมันไม่เกี่ยวกับโรลีเลยนะครับก็เอาง่ายๆคือสรุปนะครับคือ1คือ boost คือตรงอีเทอร์นะครับก็เป็นอีเทอร์ boost รักษานะครับก็อัพไปเรื่อยๆเลยนะครับนะอัพอยู่ตัวเดียวพอแล้วนะครับผมก็อัพจนถึง เลเวล21นะครับก็ boost รักษา 22.2 นะครับเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าทำยังไงให้มันเห็นผลเยอะๆนะครับเพราะว่าบางคนอัพไป 22% นะทำไมแม่งขึ้นมากระตึงหนึ่งวะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับอีกอันนึงก็คืออุปกรณ์สหายนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ใส่ตัว boost รักษาอยู่นะครับผมใส่ Illusion Grimoire เลยเนี่ยนะครับ ที่ผมใช้ก็คือ ที่มันจะมีก็คือ Heaven Mist นะครับ Heaven Mist เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์อาวุธตำนานนะครับซึ่งจะเปิดได้จากตรงนี้ กับลง Companion War นะ ลงอันนี้มันจะมีใช้ป้ายแดงครับมันจะมี2อันใช่ป่ะผมอยากได้เซตมากเลยเซตมันมีเอฟเฟกต์อื่นนะแต่ว่าไอ้ Heaven Mist ปกติมันไม่มีเสียดายว่ะ นะครับก็ไปลง Companion War ก็จะได้ตั๋วแดงมาเปิดตรงนี้นะครับหรือไม่คุณก็ใช้เพชรเปิดแต่ว่าไม่แนะนำนะครับ มันไม่ได้เปิดหาง่ายๆนะครับถ้าใครจะเปิดหานี่ทำใจไว้นะฮะอาจจะไม่ได้นะครับ
무슨 일인가요? 오 늘은 어떤 일이 와볼까요?
ซึ่ง boost รักษาประมาณ 13% นะครับก็เยอะนะยิ่งอัปเกรดไปก็เพิ่ม 2% บางอ่อน 1% แต่นั้นถ้าเป็น S นะครับ C ไม่ใช่ดิ B A S 3ก็ boost รักษาจะเพิ่มขึ้นประมาณสักอีก 3% เป็น 16% นะครับก็เยอะอยู่นะครับนะนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งส่วนโฮโนวาสโตนะครับไปเช็คแล้วมันไม่มีดิ มันไม่มี boost รักษาดิเนี่ยมันไม่มีไอตัวรอบนอกก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับตัวโนวาไม่มีอยู่แล้วเมเทโอมีพลังป้องกัน boost พลังชีวิต ลด damage แตกลดทุก damage นะครับ เนี่ยโนวาก็ไม่มีนะครับ คนนี้ก็ไม่มีเลยนะครับนะไม่มีเลยมีแต่ boost พลังชีวิตอะไรก็ไม่รู้นะครับดังนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่มีผลมากๆอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ คือเลือดของเรานั่นแหละคือ HP ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะสมมติว่าผมใส่เซตแบบเลือดต่ำๆเลือดน้อยๆนะครับเดี๋ยวเอาเลือดออกให้หมดเลย ใส่อะไรดีวะ แบบนึงนะทุกคน สมมติว่าเน้นเลือดนะครับนะเลือดประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย 28,000นะครับเลือด 28,000มาดูกันว่าน้องเขาจะฮิวเท่าไหร่นะครับ ให้เห็นภาพนะครับผมจะบอกว่าจริงๆอะ Max HP สำคัญมากคือถ้าเลือดคุณน้อยอะแม่งก็ฮิวเบาอยู่ดี <laughs> คือแทบจะ boost up ไปมันก็จะแบบขึ้นตีดหนึ่งนะครับ เรามาดูนะครับว่า ถ้าเลือด 28,000 ฮิวเท่าไหร่นะครับ
성스러운
ปิ้งเอาไม่โดนชิบหายกู 2,082 1,900นะครับก็เฉลี่ยคือ 2,000 นะครับไอตัวที่มันตัวเลขเยอะๆนั่นมันฮิวตัวเองนะครับแต่ของเราเนี่ยขึ้นประมาณ 2,000 ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มาดูถ้าเราเลือดเราเยอะขึ้นนะครับนี้ 28,000 ใช่ไหม เดี๋ยวผมใส่เต็ม max นะใส่เลือดแบบเลือดเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวจะถอดคาม่าไอ้หน้ากากนี่ออกด้วยนะครับให้เลือดมันเยอะเพราะคาม่ามันลดเลือด 20% นะครับตอนนี้เลือดเยอะแล้วนะครับเลือดเยอะแล้วเลือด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 อะไรก็ได้แน่ๆจริงๆลองดู 15.4% ปึ๊บเลือดขึ้นไป 61,000 นะครับเมื่อกี้ 28,000 นะครับ 61,000เรามาดูกัน นะครับ 28,000 ฮิว 2,000 เรามาดู 60,000 นะครับขึ้นมาเท่าหนึ่งนะครับ ประมาณเท่าว่าฮิวเท่าไหร่นะครับ มันก่อกวนเนาะ
성스러운 빛.
เห็นไหม นะครับ boost 3,600 heal ประมาณ 3,600 นะครับ ขึ้นมา 1,600 อ่ะประมาณนั้นแหละก็คือขึ้นมาเกือบสอง คือเรียกว่าแบบสมมติเลือดขึ้นมา2เท่า heal มันไม่ได้ขึ้นมา2เท่าครับมันขึ้นประมาณ 1.5 เท่านึกออกปะเลือดขึ้นมา2เท่าแต่ heal ขึ้นมา 1.5 เท่าก็เยอะอยู่ดีนะครับเห็นไหมว่ายิ่ง boost ยิ่งแบบเรา up แบบ มีอุปกรณ์อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ Heaven Mist นะครับ มีอุปกรณ์ heal อาวุธ heal ใช่ไหมครับ มีEther heal นะครับนะแล้วก็เลือดเยอะเนี่ยนะครับก็จะทำให้ heal แรงขึ้นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นให้ดูแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะใช้โลลีนะครับว่าต้องไม่อัพเลยดีนะครับถึงจะเน้นแบบเรื่องการ heal นะครับแต่ว่าถ้าไปลงโหมดอื่นแล้วอยากให้โลลีอึดก็ไปอัพอย่างอื่นได้นะแต่ผมยังไม่ได้อัพเลยคุณดูดิ Illusion Hall
궁금한 게 있으 면 들 고 어든 지 물어봐 주세요.
โลนมากอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอัพสเปซสปะนะครับตอนนั้นเล่นไม่เป็นนะครับแล้วก็
궁금 한 게 있 으면
เลื่อนขั้นก็เลื่อนแค่นี้แหละแม่งเปลืองตาตรงนี้มากเลย
주세요.
<laughs> เสียใจว่ะไม่เป็นไรนะครับอัพไปทุกคนดูนะครับว่าบูรักษาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้น มันยัง 28.2 อยู่นะครับนะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ